นั้นผม ไปซื้อตัว Instructor จาก C License จาก AFC มา เราจึงมีโค้ชเพิ่มขึ้น จำนวนมาก ในขณะเดียวกัน คุณลิมก็ได้ผลิต Instructor ให้กับสมาคมจะเห็นว่ามีหลายท่านที่นั่ง วันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีกับรุ่นที่2มีโค้ช ผม ฝัน หรือคาดหวังว่านะครับ ในประเทศไทยมีโรงเรียนสังกัดสพท.สอนที่เคยเป็นนักฟุตบอล มัน ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าทุกท่านเข้าใจดีว่ามันก็สร้างฐานพีระมิดที่กว้างกว่านี้ ใหญ่กว่านี้จำนวนมากกว่านี้ ว่า ถ้าผมผลิตโค้ชมากๆมา T license ไม่ว่าทุกโรงเรียนหรือ Academy แต่ทุกอย่างมันต้องมี ผู้สอนอย่างน้อย T license เขาก็ด่าแม่ผมกลับมาไหนล่ะโค้ชคุณมีจำนวน ท่านนึกภาพ ร้านขายยา ออกไหมครับ หรือเจ้าของร้านจะไปจ้างเภสัชกรมาทำงาน ก็แค่เอาใบประกาศมาแปะ กันนะครับ เราต้องสร้างกติกาว่าคนที่จบโค้ชไปแล้วหรือเป็นโค้ชอยู่ปัจจุบันนี้ ทำมาเมื่อ 15 ปีที่แล้ว ไม่เคยมี3 1อะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนไปเรื่อยๆไดมอนด์เปลี่ยนมาตลอด แต่ AFC ไม่เคยเปลี่ยน ทำหลักสูตร การอบรมโค้ช เราเขียนหลักสูตรขึ้นมาแล้ว เราต้องส่งให้ AFC Proof AFC ตกกระจายเลยประเทศไทย โดยมิสเตอร์กาเลสโลมาโกซา เป็นชาวสเปน มีประสบการณ์เคยเป็น Technical Director เคยเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัย กีฬาฟุตบอลว่า nature คนไทยเป็นยังไง อะไรที่ควรจะสอนให้คนไทย เขา มาผสมผสาน เขาจะได้สิ่งเหล่านี้ได้ยังไง คาดหวัง อยากให้ฟุตบอลไทยเป็นอย่างไร ท่านที่ท่านรัก เมื่อมีโอกาสแล้วได้โปรดครับ แสดงของ หลักสูตรหรือแนวทางการอบรมของคนไทย แล้วโค้ชของไทย ตลอดระยะเวลาโดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมาสถานที่กกท.ก็บอกไม่ให้ประชุม เพราะยังไม่มีการผ่อนคลายแต่วันนี้มีการ ได้ผ่อนคลายแล้วเราท่านที่เข้ามาประชุมในวันนี้หรือมาร่วมสัมมนาเสวนาในวันนี้เนี่ยให้ บันทึก ชื่อท่านเหล่านี้เนี่ยไว้ อายุ 17 18 19หล่นหายไปหมดเพราะ ในห่วงการก้าวเข้าสู่วัยรุ่น ฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนแปลงวิธีคิดเปลี่ยนแปลงสิ่งที่จะทำให้เขา ก็ ฝากท่านไว้เท่านี้เพราะว่า
ในกระบวนการในการ ประชุมต่อไปนะครับขอเชิญ
<laughs>